สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักนะคะ Yuk Thai จะพาเพื่อนๆมาเดิน ชมบรรยากาศยามเย็นนะคะ หน้าสวน สวนสัตว์ และสวนพฤกษศาสตร์นะคะเพื่อนๆ ดอกไม้ดอกชบา ใหญ่มาก ใหญ่ฝ่ามืออีกเพื่อนๆ ดอกไม้สวยมาก คนจะมาเดินพักผ่อนกันนะคะ ชมน้ำพุไปแล้วกันนะคะ เพื่อนๆ น้ำพุสวยๆ ดอกชบาใหญ่มาก อันนี้ไม่ทราบว่าดอกอะไรนะคะเพื่อนๆ ถ้าเป็นกลางคืนจะสวยมากเลย น้ำพุเนี่ย นี่มันเป็น กลางวัน สีแดงสดใส เด็กๆก็ มาเล่นรถเขาเรียกรถอะไรอะ เรียกไม่ถูกเพื่อนๆ สวยมากเลยเนาะ ไม่ทราบว่าดอกอะไรนะเพื่อนๆ สีเหลืองสวยเชียว กุหลาบ อากาศร้อนก็ร่วงโรยลาแล้ว โอ้ยเสียงรถติดเพื่อนๆ รถติดบีบแตร ดอกชบาใหญ่มากเลย ใหญ่กว่าฝ่ามือ Yuk Thai อีกเพื่อนๆ
Guntingin mo sa ano edge niya ma, tapos itahin mo na lang dito oh.
อันนี้เป็นดาวเรือง
This one only. No more. Mm, you, you see, no more. Mm.
นี่บรรยากาศหน้าสวนสัตว์นะคะเพื่อนๆ ถ้าเป็นกลางคืนนี่จะสวยนี่เป็นผีเสื้อ ดอกชบาดอกใหญ่จริงๆใหญ่กว่าฝ่ามืออีก ต้นนี้ไม่ทราบว่าต้นอะไรนะคะเพื่อนๆสวยมากเลยอ่ะ เป็นพวงเลยอ่ะดอกอะไรอ่ะ หอมด้วย หอมมากเลยเพื่อนๆ ไม่ทราบว่าต้นอะไรนะคะ ชบาสีส้ม ดอกห้อยเป็นพวงเลยเป็นพุ่มเป็นพวง สวยมาก ชมทัศนียภาพชมตึกไปด้วยนะคะ คนมานั่งเล่นกันพักผ่อน หย่อนใจคลายเครียดมะม่วงออกช่อแล้วเพื่อนๆ มะม่วงออกช่อ พามาเลาะหน้าสวนสัตว์นะคะเพื่อนๆ เด็กๆก็จะมาวิ่งเล่นกันนะคะเพื่อนๆ มีที่ไว้สำหรับนั่งด้วยนะคะเพื่อนๆนั่ง ฟังเสียงนกร้องไปด้วยเพื่อนๆ ชบาสีนี้สวยมากเลย ค่ะเพื่อนๆ สีสวย สีม่วงดอกใหญ่เพื่อนๆใหญ่ฝ่ามือ ดอกใหญ่มากไม่ทราบว่าชบาอะไรนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ไม่ทราบว่าดอกอะไรนะคะเพื่อนๆ ฝนไปโปรยแล้วนะคะเพื่อนๆ ทางด้านนี้ก็จะย้อนแสง ท้องฟ้าสวยงามเพื่อนๆ ท้องฟ้า ทางด้านนี้เป็นทิศตะวันออกนะคะเพื่อนๆ ก็จะย้อนแสง บรรยากาศยามเย็น นี่ตะวันเพื่อนๆ ตะวันอยู่ด้านนี้ จะย้อนแสง ตะวันตกด้านนี้ เด็กๆมีแต่เด็กๆทั้งนั้นเลยเด็กก็มาเดินเล่นกันนะคะเพื่อนๆ สวยมาก ได้ชมดอกไม้สวยๆแล้วก็ชื่นใจสดชื่น มีชีวิตชีวา เนี่ยเพื่อนๆไม่ทราบว่าดอกอะไรนะ มันดอกกระดาษเลยอะ สวยๆ มีหลายสีชอบมากสีสีม่วงสีชมพูโอหลากสี ชอบฉอยฟันๆเลยเพื่อนๆ แดงเข้มแดง สีอ่อนมีทั้งเข้มทั้งอ่อนสีแดงอ่อน ม่วงเข้มม่วงอ่อนชมพู สวยมากเลยอ่ะ สีเหลือง ให้ชมบรรยากาศรอบๆ ก่อนจะจบคลิปเพื่อนๆ วิวท้องฟ้าวันนี้สวยสดใส แต่มี ฝนโปรยๆนะคะ เนี่ยเห็น เห็นตึก ตึกนี้ ตึก นึกชื่อไม่ออก เห็นแต่ยอดตึกนะคะเพื่อนๆ คนก็จะมานั่งเล่นกัน พักผ่อนเพื่อนๆ เดี๋ยวดิ ตอนเลิกงานตอนเย็นยิ่งเยอะ โอ้วันนี้เหมือนดาวกระจายเพื่อนๆ ชมท้องฟ้า ตึกนี้ไม่ทราบว่าตึกอะไรนะคะ ตรงนี้ไกลๆ ตรงนี้มุมนี้จะสวยวิวสวย Yuk Thai Yuk Thai ต้องขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปให้กำลังใจนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกท่าน โชคดีมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ เฮงๆรวยๆนะคะ ทำคลิปปังๆนะคะ กันทุกๆท่านขอลงคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ